เรารู้หรือไง
ค่ะ เออเขาก็เข้ามาคุยเข้ามาทักถามเนี้ยค่ะแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดหนูได้พูดในผลกระแสออกไปหมดแล้วค่ะ
อ่า อ่าตอนที่ถามที่เนี่ยมันมันสัมภาษณ์กับคนละอันอย่างเนี้ยแต่ถามว่าอยากได้เสียงน้องว่าเขาไม่เข้ามารู้จักกับเราแล้ว อ่าเขามีความสัมพันธ์กับเรายังไงหมายความว่าเขาคบหากับเรายังไง
ก็เหมือน feeling เหมือนเป็นคนคุยอะค่ะเหมือนก็คุยกันทุกวันถามกันทำอะไรอยู่บอกรักบอกคิดถึงอะไรเงี้ยปกติเลยค่ะ
อ่า ให้สถานะเราไหม
ไม่ได้ให้ค่ะแล้วหนูก็ไม่ได้ถามแต่ว่าหนูก็เรียกมาว่าแบบคุยคุยกันอยู่แล้วกัน
ครับ เรายอมรับเรามีความสัมพันธ์กับเขาใช่ไหมฮะ
ความสัมพันธ์แบบแบบไหน
ความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะ
ครับ แล้วตอนนั้นเรามีหลังคนนี้มาหรือเรามีก่อน
หนูมีช่วงกันยายนค่ะเป็นหลัก
หลังคนนี้ เราขอโทษนะขออนุญาตนะเรามีการมีติดสัมพันธ์เจอสัมพันธ์สัมพันธ์กับเขา
อ๋อไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ตอนเราเจอหน้าเขาครั้งแรกเรารู้ไหมว่าเขาเป็นนักแสดง
หนูไม่รู้ค่ะคือเขาด้วยความที่เขาปลอมแปลงเป็นหน้าคนอื่นมาด้วยแล้วก็ตอนเจอตัวจริงอ่ะ หนูก็แบบไม่ได้รู้จักว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อตัวจริงกับหน้าในรูปโปรไฟล์ มันไม่ตรงปกกันมีเอะใจ
ก็เอะใจนิดหน่อยค่ะหนูก็เลยไปตามสืบหลังจากนั้นพอหนูได้ เอ่อ acting แอคแบบมันตอนที่เขา แลกไลน์กับหนูอะค่ะหนูก็บอกว่าเออเนี่ยหนูไม่เอานะหนูก็เอะใจหนูไม่เอานะหนูจะเอาไอจีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอาแอคหลุมมาให้หนูอะค่ะแล้วแอคหลุมเขาก็ตั้งโปรไฟล์เป็นรูปเขาเองแล้วทีเนี้ยหนูก็หนูก็แอบเอะใจนิดหน่อยว่าเอ้ย หรือว่าเขาเขามีเมียอยู่แล้วหรือเปล่าหนูก็เลยไปตามสืบเลยตามสืบจากแบบข้อมูลทุกอย่างเท่าที่หนูจะรู้ซึ่งหนูรู้แค่ว่าเขาแบบเรียนจบปีอะไร อยู่มหาลัยไหนแค่นั้นนะคะหนูก็เลยไปตามสืบตามสืบจนรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเขาเป็นดาราอะไรเงี้ยเขาแบบไม่ได้มันไม่ได้มีเมียอยู่แล้วอะไรอย่างงี้นู่นนี่นั่นก็เลยแบบ พอรู้ก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรก็แบบเขาก็คงห่วงชื่อเสียงของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเค
น้องพี่ถามนิดนึงน้องตอนแรกน้องไม่รู้ว่าเขาใช้โปรไฟล์รูปเกาหลีมาเป็นโปรไฟล์ถูกไหมตอนที่เขาแต่ว่าหลังเรามารู้เขาเป็นดาราซีรีส์ตอนไหน
ใช่ค่ะไม่รู้ค่ะ เออมารู้หลังจากที่ เขาเอาแอคหลุมมาฟอร์หนูแล้วค่ะแล้วหนูก็ไปตามสืบจนหนูรู้ว่าเขาเป็นดาราค่ะ
เอาระหว่างนั้นที่ที่เราไปคบหาเจอหน้ากันเราไม่รู้หรอกเขาเป็นดาราซีรีส์ทำไมถึงไม่รู้แล้วไม่เคยเจอหรือไงเขาไม่ดังขนาดนั้นเหรอ
ไม่รู้ค่ะ ก็เขาก็ไม่ได้ดังขนาดที่หนูรู้อะค่ะ
อ๋อเราเรา
แต่เขาเป็นเบอร์หนึ่งค่ายนะคะ
เขาบอกเขาเป็นเบอร์หนึ่งค่ายนะ
เออ
เขาพูดเองค่ะอันเรื่องนี้ต้องให้คนอื่นพูด
อะ คือเขาตอนตอนที่หนูหนูเคยไปนอนห้องเขาครั้งหนึ่งแบบนอนเฉยๆอะค่ะเขาก็เคยเอา แบบเหมือนเป็นกางเกงของค่ายเขามาให้หนูใส่หนูก็เลยลองเอาไป search ดูแบบว่าเป็นค่ายอะไรสรุป หนูก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันว่ามันเป็นค่ายไหน
เราก็ไม่รู้จักดี
ไม่รู้จักอยู่ดีค่ะ
จนมารู้ว่าทางนู้นเขาเป็นคนโพสต์เราถึงรู้ว่ามีคนผู้เสียหายจำนวนมากที่โดน
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงกับการที่ ทุกคนก็ตกเป็นเหยื่อกับผู้ชายคนนี้ครับ
โห หนูหนูรู้สึกว่า ทั้งสามคนเนี้ยยังไงก็ต้องแบบ เสียใจอยู่แล้วแล้วก็ผิดหวังอยู่แล้วแต่หนูคิดว่าผู้ชายอ่ะคงได้ดังอย่างที่เขาแบบคาดหวังไว้เหมือนตามที่เขาเคยพูดกับหนูว่าเขาอยากดังอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าเขาก็คงดังตามนั้นแล้วล่ะค่ะ
เออเอาจริงๆตอนที่โพสต์แรกๆค่ะมันเป็นการโพสต์เพื่อเตือนผู้หญิงทุกคนเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในในส่วนของตัวเราเนาะเราโพสต์เราไม่ได้เออเราไม่ได้คิดอะไรแล้วตามภาษาจริงๆเราโพสต์เกี่ยวกับแบบเราอกหักอะเราเสียใจเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์เราเสียเวลามากๆอะไรแปดเดือนสำหรับสำหรับหนูมันก็นานมันสามารถทำให้อ่าคนเราอะค่ะเสียเอาจริงๆมันมันเสียเสียเวลาชีวิตนะมันมันสามารถทำลายอนาคตคนคนหนึ่งได้เลย
อยากอยากแฉแฟน
แล้วก็มันเหมือนจริงๆถ้าพูดถึงการเข้าข่ายหลอกลวงอะไรอย่างนี้มันก็มันก็น่าจะพูดได้เพราะว่าเขาอะมาทำให้เรารู้สึกดีเพื่อที่เราจะได้ให้อะไรกับเขาได้ง่ายขึ้นหนูมองว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากๆคือมันเป็นมันไม่ดีเลยอะก็เลยต้องออกมาโพสต์แต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีผู้เสียหายเยอะขนาดนี้อะค่ะ
คิดไหมครับถ้าเกิดเรา
ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ว่าเขามีแฟนตรงเนี้ยคิดว่านอกจากตัวเราแล้วอ่ะยังจะมีผู้เสียหายอีกหลายหลายคนมากๆที่ไม่ใช่แค่เจ็ดแปดคนหรือในตามคอมเมนต์
ไม่รู้
รวมๆแล้วสิบคนหนูว่ามันไม่ใช่แค่นี้แล้วก็คิดว่าณตอนเนี้ยก็อาจจะมีคนที่โดนเหมือนเราอยู่แต่เขาก็อาจจะไม่ได้ออกมาพูดในส่วนนั้นเขาอาจจะ save ตัวเองด้วยอะค่ะ
คิดว่าผู้ชายคนนี้จะหยุดพฤติกรรมแบบนี้ไหม
หยุดเถอะค่ะ
อ่ะจริงๆขนาดนี้มันมันควรที่จะหยุดได้แล้วค่ะคือมันเป็นภัยสังคมมันเป็นบุคคลอันตรายอ่ะ
หยุดเถอะค่ะแบบมันไม่ได้มันไม่ไหวอ่ะ
ใช่มันไม่มันไม่ใช่สิ่งที่แบบคือคุณเป็นนักแสดงอะค่ะแล้วคุณไม่ได้แบบไม่คุณเหมือนคุณไม่สำนึกผิดในในสิ่งนี้เลยอะ ถ้าคุณมัวแต่เงียบอยู่อย่างนี้มัน มันไม่มีอะไรดีหรอกค่ะ
คือไหนๆก็บอกว่าตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งค่ายแล้วก็ทำตัวให้มันสมกับเป็นเบอร์หนึ่งอะ
อยากจะบอกต้นสังกัดอะไรกับเขาไหมถ้าเกิดเขาทำพฤติกรรมเขาแบบเนี้ย
เอาออกเถอะค่ะอยู่ไปไม่เบอร์หนึ่งแบบนี้อย่าให้อยู่เลยค่ะ
คือตอน อ่าศิลปินของคุณถูก เอ่อคุกคามอะคุณรีบออกมาปกป้องศิลปินของคุณแต่พอศิลปินของคุณไปกระทำคนอื่นนะคะทำไมคุณถึงไม่ออกมาชี้แจงตรงนี้อยากอยากทราบตรงนี้ค่ะ
อืมเดี๋ยวให้ออกมา
ใช่ ใช่ค่ะออกมาสำนึกผิดหรือออกมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วอะค่ะ
ชี้แจง
ส่วนตัว เรารู้สึก หลอนไปเลยไหมครับว่าแฟนคนต่อไปเนี่ยอาจจะต้องแบบมีการกลั่นกรองมากขึ้นเลยกลัวจะโดนแบบนี้อีกเลย
ก็ นั่นแหละค่ะสิ่งที่เราก็อยากจะ เอ่อบอกให้มันเป็นกระบอกเสียงอะเนาะก็ไม่ได้อยากให้ใครจะต้องมาเจอแบบนี้อีกแล้วถ้าเราไม่ได้โพสต์ในส่วนเนี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะทำแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนแล้วเขาจะหยุดที่ตรงไหน ค่ะก็ก็ก็เป็นห่วงตรงนี้แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมมากๆเลยอะค่ะ
แล้วยิ่งมาเจอแบบนี้ทั้งๆที่รู้จักกันมานานแบบสี่ปี รู้จักมาสี่ปีก็ไม่ได้แปลว่าเราจะรู้จักเขาดีเขาเขาพูดอะไรมาก็ไม่ใช่ว่าเราจะเชื่อเขาได้ทุกคำยังไงคนที่เดือดร้อนที่สุดอะมันคือตัวเราการที่เขาไม่ป้องกันอะไม่ว่าเราจะติดโรคหรือเราจะท้องอะมันคือตัวเราไม่ผู้ชายไม่ได้มารับรู้อะไรด้วยนะคะต่อให้เราแบบทำแท้งแล้วอะมันก็มีผลเสียตามมาอยู่ดีไม่ใช่ว่าไม่มีเด็กเกิดมาแล้วมันจะจบสุดท้ายก็เสียแค่ผู้หญิงอะค่ะก็อยากให้ผู้หญิงทุกคนอย่าไว้ใจผู้ชายเยอะสุดท้ายแล้วมันมีแค่ตัวเราที่
อืม ใช่ ใช่ค่ะใช่
ที่เดือดร้อนแล้วก็ยังอยู่กับเราอะค่ะ
ใช่ค่ะซึ่ง
เราแค้นเขาไหมที่เขาทำเรา
สุดๆค่ะพี่
อ่า
แค้นสุดๆคือถ้าวันนี้คิดตอนแรกคิดว่าถ้าวันนี้ได้เจอกันอะน่าจะมีหงายอะนั่นแหละค่ะ
เจอหน้าแล้วเป็นไงถ้าเจอหน้าจังๆเราคิดว่า
แต่ อืมหนูเอาให้หลังแอ่นนะพี่แต่ว่าก็นั่นแหละก็ไม่ได้เขาไม่มาไงก็ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่าเขาคงไม่กล้าอยู่แล้วค่ะเขาถึงไปตามหลอกผู้หญิงเนี้ยแค่จะพูดความจริงว่าเออต้องการอะไรแค่เนี้ยเขายังไม่กล้าเลยค่ะ
อยากให้เขาเอาเปิดหน้ามาเปิดเผยบ้างไหมอยากให้เขาออกมาชี้แจงบ้างไหม
อยากค่ะ
ท้าเขาเลยไหมเนี่ย
ก็ ก็พูดก็ก็พูดออกมาเลยเก่งถ้าเก่งมากขนาดสับรางผู้หญิงได้ไม่ซ้ำขนาดเนี้ย
ถ้าถ้าเปิดหน้าได้ก็เปิดเลยค่ะเพราะว่าเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นเขายิ่ง
อืม
ถ้าเป็นลูกผู้ชายอย่างเงี้ย
เป็นนักแสดงใช่
ค่ะก็ไหนๆก็อยากดังแล้วก็สมใจเลยอะ
ในทางกฎหมายทั้งสามคนกับอีกห้าคนที่เหลือเนี่ย คุยกันบ้างไหมว่าในทางกฎหมายจะเอาไงกับเขา
อันนี้น่าจะเป็นของแต่ละบุคคลนะคะว่าเขาจะต้องการอะไรกับผู้ชายคนนี้บ้าง
อืม
อย่างคนเนี้ยก็
แต่ว่ายังยังหนูก็มีข้อต้องการอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้คุยเรื่องนี้กันจริงจัง
อืม ใช่
เป็นไปได้ไหมที่แบบว่าทุกขอโทษนะทุกอย่างมันเป็นความยอมตามกฎหมายดำเนินการไม่ได้แต่เรื่องอื่นเนี่ยเราอยากให้สังคมทำอะไรยังไงบ้างหรือ
ก็หลักๆแล้วหนูอยากให้ผู้หญิงอะระวังตัวเองเยอะขึ้นค่ะแล้วก็ผู้ชายอย่ามักง่ายค่ะคือการที่คุณจะเอาแต่ความสุขแต่ว่าเอาความทุกข์มาให้คนอื่นอะมันไม่ใช่เรื่องดีแล้วก็อย่างน้อยชีวิตในชีวิตก็น่าจะมีแม่กันทุกคนนะคะแม่ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันเอออาจทุกคนอาจจะมีแบบพี่สาวน้องสาวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็หัดคิดถึงว่าถ้าสมมติมันเป็นคนใกล้ตัวเราโดนบ้างอะเราจะรู้สึกยังไง
ยืนยันว่าทั้งสามคนเนี่ยตอนนี้คบกับดาราคนนี้ไม่เคย
น่าจะทำแบบนี้มานานมากๆอะค่ะ
แค่คุยคนเดียวก็เหนื่อยแล้วอันนี้คุยถึงสิบคนเวลาเดียวกัน
อะไรไหมติ
อ่ะ
หมดละพี่
น้องผมขอ